สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตรีสาวลาว สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านค่ะ ตอนนี้น้องตรีก็ออกจากการไปส่งน้องอยู่ที่ด่าน ตม. หนองคายนะคะ ทุกคนก็ขึ้นรถเสร็จเรียบร้อยอะไร น้องตรีก็เดินทางออกกลับสู่ชัยภูมิ ก่อนจะกลับชัยภูมิน้องตรีก็ว่าจะแวะที่อุดรนะคะ แวะที่อุดรอยู่ที่อำเภอเพ็ญนะคะ ไม่รู้ว่าน่าจะขึ้นกับอำเภอเพ็ญนะคะ พอดี อุ้ย ดูวันนี้นะคะ รถติด รถบรรทุกของทั้งนั้นเลยนะคะ รถบรรทุก รถตู้ที่ทำคอนเทนเนอร์นะคะ ทุกคน เยอะนะคะ เยอะอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ จอดกันเป็นแถว เป็นแถว เป็นแถวเรียงกันอยู่เลยนะคะ แม้กระทั่งถนน ถึงว่าถนนจะยังทำไม่เสร็จแต่นะคะ ทุกคน ถนนอยู่ที่นี่นะคะ แบบเร็วมากเลยนะ น้องตรี เท่าที่น้องตรีสังเกตนะ น้องตรีไม่ได้มานี่ก็ประมาณตั้ง น้องตรีไม่ได้มาก็ประมาณตั้งแต่เดือน 4 เนาะ ตั้งแต่เดือน 4 กลับคืนมาคราวนี้นะ อะไรก็เสร็จไปเยอะแล้วนะคะ ทุกคน เสร็จไปเยอะแล้ว ดูสิคะ ดูถนนนี้จะเป็นถนนคอนกรีตนะ น่าจะเป็นถนนคอนกรีตนะ ที่มาตรฐานสุดๆนะ แบบเพิ่นกำลังทำใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เนี่ย ใกล้จะเสร็จแล้ว ตอนที่น้องตรีมานะ ตอนนั้นเพิ่นยัง โอ้ เพิ่นยังม้าง หรือว่าเพิ่นยังม้างถนนอยู่เลยนะคะ ม้างถนนอยู่เลย ก็ถือว่าผ่านไปแค่ไม่กี่เดือนนะ ก็จะเสร็จนะคะ ไม่อีกกี่เดือนนี้น้องตรีว่าน่าจะเสร็จเรียบร้อยหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ดูนะคะ เพิ่นทำแบบ ท่านทำถนนทำเสร็จเร็วมากๆเลยนะ เพราะว่าเครื่องมืออุปกรณ์ในการทำถนนของบ้านเมืองเพิ่นก็ดูแล้วก็ทันสมัยมากๆเลยเนาะ ทันสมัยจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถแมคโคร รถรีดนะ แต่ว่าถนนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน น้องตรีสังเกตเพิ่น เพิ่นจะเอาออกทั้งหมดเลยนะ เพิ่นไม่เอาถนนเก่านะ เพิ่นจะเอาใหม่ทั้งหมดเลยนะ เอาใหม่ทั้งหมดเลย ก็คือเพิ่นจะเอาพื้นถนนตัวเก่าเนี่ยออกให้หมดเลยนะ ดูแต่ว่าเครื่องมืออุปกรณ์ของเพิ่นนะคะ อุ้ย ทันสมัยมากๆนะ โอ้โห อันนั้นรถอะไรนั่นน่ะนะคะ ทุกคน มีทั้งรถฉีดน้ำ รถ อุ้ย เยอะแยะมากมายนะคะ ตรงที่เราวิ่งอยู่นี่จะเป็นถนนคอนกรีตที่แบบใหญ่มากๆเลยนะ ใหญ่แล้วก็กว้างมากๆเลยแหละ น้องตรีว่านะ เพราะว่าถนนเส้นนี้จะ แต่เก่าแต่เดิมก็น่าประมาณ ถนนเป็นถนนสี่เลนหรือสองเลน น้องตรีจำไม่ได้แล้วเนี่ย <laughs> นั่นแหละค่ะทุกคน ก็คือที่เราเห็นนั่นแหละค่ะ นะคะ เป็นถนนคอนกรีตที่เรียบมากๆ มาตรฐานสุดๆเลยนะคะ นี่คือบรรยากาศอยู่ที่ถนนหนองคายนะคะหนองคายนี่จะมุ่งหน้าสู่ถนนวงแหวนหรือเปล่า วงแหวนรอบนอกเมือง หนองคายนะคะจะเป็นทางไปอุดรแล้วก็ทางไปบึงกาฬนะคะแล้วก็มาที่สะพานมิตรภาพนะคะ วงแหวนตัวนี้จะเป็นวงแหวนที่ใหญ่โตแล้วก็อลังการมากๆเลยเนาะดูโอ้โห ดูเหล็กเพิ่นนะคะดูเหล็กที่เพิ่นเสียบไว้นะคะเป็นโอ้โห สานกันยังถี่สุดๆเลยนะคะแล้วก็พื้นที่คอนกรีตนี่หนามากเลยนะคะหนาจริงๆนะคะ ข้างหน้าก็มีไฟแดงนะคะ แล้วเพิ่นจะมีแท่งบารีเออร์นี่กั้นไว้นะคะเพราะว่าถนนจะวิ่งได้แค่เลนเดียวนะคะ เนี่ยค่ะรถนะคะทาง โอ้นี่เหรอรถที่เพิ่นทำถนนน่ะโอ้โหเพิ่นใส่แบบไหนอ่ะ เนี่ยทำให้ถนนที่ว่าเป็นถนนคอนกรีตที่สวยหรูแล้วก็หนาขนาดนี้ได้ แฟนบอกว่าเป็นรถคันนั้นนะ เพิ่นทำยังไงอ่ะ เดี๋ยวขอกลับไปดูแบบให้แน่ใจก่อนนะคะเพื่อ เป็นแบบนี้เหรอคะรถที่ทำให้ที่เพิ่นทำถนนแล้วมันออกมาสวยงดงามขนาดนี้นะคะเนี่ยเพิ่นทำพอดีถึงตรงนี้ใช่ไหมรถเพิ่นก็จอดอยู่ตรงนั้นนะคะทุกคน นะคะ นี่เหรอ รถที่เพิ่นเฮ็ดเป็นถนนคอนกรีตที่สวยหรูและงดงามน้องตีทีแรกน้องตีว่าเป็นคนทำนะคะเป็นคนทำคือเพิ่นเอารถโม้ปูนอย่างเงี้ยค่ะทุกคนรถโม้ปูนมาเทแล้วก็ใช้คนทำอย่างเงี้ย ทีแรกน้องตีเข้าใจแบบนี้นะ โอ้นี่เหรอโอ้หน้าตาเป็นแบบนี้เหรอคะทุกคน ที่ว่ารถเพิ่นทำถนนคอนกรีตเทพื้นน่ะเทพื้นถนนน่ะป้ารถนะคะ หน้าตาแบบนี้นี่เองน้องตี แล้วอันที่เพิ่นวางอยู่ตรงนี้เพิ่นทำกันยังไงอะนะคะทุกคน ทำแบบนี้อะรถแบบเป็นรถแบบนี้นะ แต่ว่าเวลาเพิ่นทำนี่น้องตีไม่เห็นนะ อันนี้ก็คือเพิ่นจอดอยู่ช่วงพักงานเพิ่นอยู่นะ แล้วก็ฝนตกด้วยนะคะเมื่อเช้านี้ป้านี่เหรอรถที่เพิ่นทำถนนได้สวยงามขนาดนี้ โอ้โห หน้าตาแบบนี้นี่เองอะน้องตีก็น่าจะเข้าใจผิดมาตั้งนานเนี่ยพอดีเพิ่นทำสุดแค่นี้เพิ่นก็จอดไว้ตรงนั้นใช่ไหม นะคะน้องตีก็เข้าใจผิดมาตั้งนานเนาะก็ ว่าเป็นคนทำเนาะเป็นคนทำ น้องตีก็ถ่ายทำถนน อยู่ที่เมืองไทยนี่มานานแล้วนะแต่น้องตีไม่เห็นนะเพื่อนเอารถอันนี้ทำอ่ะก็คือน้องตีเห็นเพื่อนเอา เห็นแต่ตอนเพื่อนบดเพื่อนรีดแล้วก็ทำถนนลาดยางเงี้ยค่ะทุกคนแต่ว่ารถที่ทำถนนคอนกรีตเนี่ยน้องตียังไม่เห็นเลยนะที่ว่าเพื่อนทำแบบ ส่วนมากน้องตีจะเข้าใจนะเห็นเพื่อนทำถนนคอนกรีตอยู่แถวบ้านเนาะเพื่อนก็ใช้คนทำอะค่ะทุกคนก็คือเพื่อนเอาสารตะข่ายเหล็กแล้วเพื่อนเอาตะข่ายเหล็กลงมาวางใช่ไหม แล้วก็เพิ่นก็ใช้รถโม้ปูนอะรถโม้ปูนถอยเข้าไปแล้วก็ไปเทแล้วก็ใช้คนโบกอย่างเงี้ยค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านแต่น้องตีไม่เคยเห็นนะคะไม่เคยเห็นว่าเพิ่น ทำถนนคอนกรีตแบบ เป็นทางใหญ่ขนาดนี้เพิ่นใช้รถ ที่มีหน้าตาแบบนี้นะ แบบเนี้ยแบบ มันเป็นเครื่องมือที่น่าจะทันสมัยมากๆเลยนะเท่าที่น้องตีได้เห็นเนาะ เพราะว่าน้องตีก็ไม่เคยเห็นนะว่าเพิ่นใช้รถนี้ทำแต่แล้วเพิ่นทำกันแบบไหนเนาะ น้องตีก็เลย กลับไปเพื่อดูเพื่อความแน่ใจนะคะว่าหน้าตาเป็นอย่างไรเนาะค่ะโอ้โหแบบหน้าตาเป็นแบบนี้นี่เองที่สามารถทำให้ถนนประเทศไทยที่เป็นถนนคอนกรีตแบบนี้หนาแล้วก็สวยงดงามขนาดนี้แล้วก็อลังการขนาดนี้ก็หน้าตารถ ที่ทำก็เป็นแบบนี้นะคะทุกคนโอ้โห ถือว่าสุดยอดงดงามมากๆเป็นบุญตานะคะที่ได้มาเห็นนะคะทุกคนน้องตีก็เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะว่าเพิ่นใช้รถอันนี้ทำเนาะ น้องตีเองก็เพิ่งเห็นนั้นนะทั้งที่น้องตีนั่นน่ะเห็นไหมคะทุกคนน้องตีก็คิดว่าเพิ่นใช้รถอันนี้นะที่เพิ่นใช้รถโม้ปูนแล้วก็มีคนทำแบบนี้ค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านความเข้าใจของน้องตีเนาะแต่ว่าแฟนน้องตีว่าเพิ่นใช้รถอันนี้บ้างแล้วก็ใช้รถที่เพิ่นจอดไว้แบบเมื่อตะกี้ค่ะทุกคน ทำบ้างนะคะส่วนมากเพิ่นจะใช้รถทำไม่น่านะคะทุกคนถนนอยู่ที่ประเทศไทยถึงได้มาตรฐานแล้วก็สวยงาม แบบนี้นะคะโอ้โหเข้าใจแล้วนะคะแบบนี้เปิดหูเปิดตาน้องตีได้อย่างเต็มที่เลยนะคะก็คือเพิ่นใช้รถนะคะเพิ่นใช้รถที่ทันสมัยในการก่อสร้างถนนถึงทำให้ถนนเสร็จแล้วเร็วนะคะทุกคนแล้วก็ นะคะ ถนนจะเรียบสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ก็คือใช้ทั้งแรงงานรถแล้วก็ใช้ทั้งแรงงานคนนะคะก็คือผสมผสานกันนะคะ ก็ หลายๆอย่างเนาะอันนี้ เท่าที่น้องตีเห็นดูถนนบ้านเพื่อนเมืองเพื่อนก็คือมันงดงามแล้วก็มาตรฐานสุดๆเลยนะคะ นี่ค่ะข้างหน้านี่ก็จะเป็น วงแหวนรอบนอกเมือง หนองคายนะคะนี่ค่ะดูนะคะหนาตึ๊บ
ก็ยังอยู่ที่หนองคายนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ถนนเพิ่นกำลังทำถนนคอนกรีตนะคะ แล้วก็จะมุ่งหน้าสู่ เส้นทาง ต่างเขาเรียกว่าต่างกับวงเวียนที่ อย่างวะวงแหวนรอบนอกเมือง หนองคายนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างหน้ากันเลยว่างดงามและอลังการงานสร้างขนาดไหนนะคะ
ก็ดูเอาแล้วกันนะคะทุกคนก็คือแบบเพิ่นเทได้หนาแล้วก็มาตรฐานสวยงามสุดยอดอลังการนะคะถนนเส้นนี้บอกได้ละเป็นถนนที่ ใหญ่โตมากๆนะเป็นถนนคอนกรีตที่ใหญ่มากๆแล้วก็งดงามมากๆดูการทำถนนของเพื่อนนะโค้งงดงามจริงๆเลยนะคะ โอ้โหแบบหนามากๆเลยอ่ะหนาจริงๆเลยนะคะ คอนกรีตถนนคอนกรีตนะคะ น้องตีว่าน่าจะเป็นประมาณสัก50 เซนได้มั้งนะ ความหนานะประมาณนะคะอันนี้น้องตีแค่ คาดเดานะคะ ยังไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะคะ หนา บอกได้เลยว่าหนาสุดยอดเลยล่ะค่ะทุกคนนะคะ ดูแต่ขนาดกล้องโทรศัพท์น้องตรียังขนาดนี้เลยนะคะ ข้างหน้านี่ก็จะเป็นทางขึ้นนะคะ วงแหวนรอบนอกหนองคายนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ถนนเส้นนี้จะเป็น ข้างหน้านี่ก็จะเป็นถนนเชื่อมต่อ จะเป็นถนนมิตรภาพนะคะ ยาวถึงอุดรนะคะ อุดรเลยนะคะ ข้างหน้าก็จะมีไฟแดงนะคะ อู้ แบบอลังการงานสร้างมากๆล่ะจุดนี้อะ ถ้าใครได้ไปเห็น ขนาดยังไม่เสร็จ ถ้าเสร็จนี่บอกได้เลยว่า โอ้โห ไม่บอกเลยว่า โอ้โห โอ้โห เลยนะคะ ก็มาถึงจุดนี้น้องตรีก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย